ถ้าเราเป็นพนักงานบัญชีแล้วได้ใบลดหนี้มาสิ่งที่ต้องทำคืออะไรเอ่ยหนึ่งนะคะ ต้องดูว่าใบลดหนี้ใบนั้นเนี่ยมันต้องไป match คู่กับเจ้าหนี้ตัวไหนนะคะ บางทีเนี่ยมันคู่มากับ invoice รายการใด ถ้าเป็นรายการที่บันทึกไปแล้วเนี่ยเราก็แค่กลับขาบันทึกเข้าไปเพื่อไป matching แล้วต้องดูว่าเราจ่ายหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้จ่ายนะคะ ยอดเจ้าหนี้ที่เราจะต้องจ่ายชำระเนี่ยจะต้องลดลงเพราะว่าใบลดหนี้ถูกบันทึกเข้าไปแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเราชำระไปแล้วนะคะ เมื่อเราบันทึกใบลดหนี้เนี่ยก็ทำได้สองทางค่ะหนึ่งขอเงินคืนจากเจ้าหนี้สองเอาไว้น็อกในรอบถัดไปกรณีมีการ continue ซื้อขายกันเรื่อยๆนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบที่ทำการ พี โอ แล้วก็เข้ามาเป็น invoice นะคะ แล้ว matching แบบ partial ก็ตามหรือ matching ไปแล้วก็ตามเนี่ย เราก็ต้องเอาเลข พี โอ มาอ้างอิงในใบลดหนี้ใบนั้นให้ถูกต้องตรงใบ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เรา match ใบลดหนี้เนี่ย มันก็จะไม่ปิดตัว closing พี โอ ไปนะคะ หวังว่าคลิปวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์มาก ๆ และทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเฮงรวยปัง เป็นนักบัญชีแบบ specialist นะคะ Hope you enjoy on my video. Bye. สวัสดีค่ะ ครูหมวยด้วยรักจากใจ